พระพยอมพูดแล้วหลังเห็นพฤติกรรมของพระเคร้อยล้าน จากกรณีที่นายกันตพงศ์จักรภพมหาเดชา หรือฉายาเคร้อยล้าน นักธุรกิจที่วีรกรรมจนตกเป็นข่าวมาหลายครั้ง ปรากฏตัวห่มเหลืองบวชเป็นพระในสังกัดของวัดแห่งหนึ่ง โดยได้ถูกรับเชิญจากพระด้วยกัน ให้ไปเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้กับเด็กนักเรียนของโรงเรียนในจังหวัดสุรินทร์โดยระหว่างเป็นวิทยากรบรรยายอยู่นั้น พระเคร้อยล้านได้ตะคอกเด็กนักเรียน และใช้เลเซอร์ส่องไปที่ดวงตาของเด็กนักเรียน ที่ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำ จนทำให้เด็กนักเรียนนำเรื่องราวมาโพสต์ลงในโลกโซเชียล ล่าสุดพระพยอมกัลยาโน เจ้าอาวาสวัดสวนแก้ว โดยพระพยอมแสดงความคิดเห็นในเรื่องดังกล่าวว่า โดยปกติผู้ที่จะมาขอบวชเป็นพระได้นั้น โดยธรรมดาแล้วจะต้องอยู่บวชนาค ซ้อมนาคเป็นเดือน เพื่อตรวจสอบภาวะจิตว่าเป็นคนปกติหรือไม่ปกติ เพราะถ้าไปรับคนบ้าๆบอๆแบบนี้มาบวชก็จะยุ่งกัน แล้วกรณีที่มีคดีความหรือวีรกรรมที่ยังไม่จบอยู่ในคดี พระอุปัชฌาย์ไปรับบวชพระให้แบบนี้ ถือว่าบกพร่อง แล้วยิ่งกว่านำพระแบบนี้ไปบรรยายเผยแพร่ พระที่พาไปก็ควรจะรู้ว่าพระแบบไหนควรพาไปด้วย หรือพระแบบไหนไม่ควรพาไปด้วย แล้วการที่ไปเอาเลเซอร์ไปส่องตาเด็กนักเรียนแบบนี้ พระสงฆ์ดีๆที่ไหนเขาทำกัน แทนที่จะทำให้เด็กๆเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา กลับกลายเป็นเด็กเกิดความเบื่อหน่ายกับการอบรมสั่งสอนแบบนี้ไป เรื่องนี้ทางเจ้าอาวาสและเจ้าคณะต่างๆบกพร่อง เพราะไม่ได้ตรวจสอบประวัติหรือพฤติกรรมของผู้ที่มาขอบวชพระให้ดี พระพยอมกล่าวอีกว่าในกรณีนี้ทราบว่ามีประวัติวีรกรรมมากมาย ทั้งขับรถไปจอดขวางกลางถนน ปล่อยงู เทน้ำแดงราดตัว จนเป็นข่าวคึกโครมมาแล้ว เห็นได้ว่าจิตไม่ปกติ เพราะคนปกติคงไม่ทำ ศีลแปลว่าปกติ ถ้าไม่ปกติแล้วไปขอบวชเป็นพระก็ไม่ควรรับ หรือว่าบวชให้ ถือว่าพระอุปัชฌาย์ไม่รอบคอบถ้าบวชให้ไปแล้ว และยังไปก่อความเดือดร้อนวุ่นวาย สร้างความรำคาญให้กับผู้อื่น ก็ต้องขับออกจากวัดไป หรือที่เรียกว่าอัปเปหิออกไป ถ้ายังดื้ออยู่ต่อไป ก็ต้องถึงขั้นจับสึก การเอาเลเซอร์ไปยิงใส่ตาเด็ก ถือเป็นการเบียดเบียนเด็ก ทำให้เด็กแสบตา เดือดร้อนรำคาญ ทำให้เด็กเป็นทุกข์ ไม่ใช่เรื่องหรือหน้าที่ของสมณะ สมณะต้องสร้างความสุข ความฉลาด สร้างปัญญาให้กับเด็ก ไม่ใช่ไปทำเรื่องโง่ๆแบบนี้